โอ้สาวๆคนส่งของมาถึงแล้ว ออกไปเจอเขากันเถอะ
อรุณสวัสดิ์สาวๆเอาพิซซ่ามาส่งแล้วครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ดูนี่สิครับว่าพิซซ่าน่ากินแค่ไหน นี่สำหรับคุณ และต่อไปยังมีคนหนึ่งนะ เพื่อนของฉันก็มาส่งด้วย เขามีพิซซ่าถาดจิ๋ว
อะไรกันทำไมเล็กขนาดนี้ฉันเอาก็ได้ แต่ว่ามันเล็กมากเลยอะ
งั้นเงยหน้าดูขึ้นก่อน เพื่อนคนส่งของของฉันก็มาอีกคนแล้วกับพิซซ่าถาดยักษ์ โอ้ยระวังด้วยพิซซ่ากำลังจะหล่นแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ challenge จานใหญ่กลางและเล็กไปดูกันเลย โอ้ว้าวบริตนี่ได้ป๊อปคอร์นถังใหญ่มหึมา เธอมีป๊อปคอร์นมากมายจนกินได้ตลอดชีวิตก็ยังไม่หมด แต่จูลี่ได้ถังเล็กสุดๆเลย ป๊อปคอร์นแค่ชิ้นเดียวจริงๆงั้นเหรอ จูลี่คิดออกหรือยังว่าจะกินมันยังไง แป๊บนะ คิดสิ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  โอ้ นึกออกแล้วความคิดเจ๋งๆ ฉันจะใช้ลำแสงขยายส่วน มันทำให้ป๊อปคอร์นของฉันกลายเป็นขนาดปกติได้ ไปกันเลย โอ้ว้าว มันได้ผล แล้วถ้าฉันต้องการใหญ่กว่านี้ล่ะ อะไรกัน มันกลับเป็นขนาดจิ๋วอีกแล้วเหรอ
Okay.
ให้ตายเถอะ เอาเลย มากินกันดีกว่า หมดแล้ว ฉันไม่ต้องการแข่งแล้วด้วย มีอากินต่อได้ เยี่ยมมากเลย ฉันมีป๊อปคอร์นแสนอร่อยถังกลางรออยู่ โอ้มันอร่อยจังเลย อยากกินมากกว่านี้มากกว่านี้ นี่มันหยุดไม่ได้แล้ว อะไรหมดแล้วงั้นเหรอ โอเค บริตนี่ เธอกินป๊อปคอร์นของเธอได้แล้ว โอ้เย่ฉันหิวมากๆเลย ตอนนี้มาลองกัน อร่อยจัง สาวๆฉันอยากกินป๊อปคอร์นมากกว่านี้ ฉันก็ใช้เวลานานหน่อยนะ แต่ฉันชอบป๊อปคอร์นมากๆเลย เออใช่ เราก็ชอบเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะ ยังมีอีกไหมเนี่ย มันต้องมีข้างในอีกสิ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันอยู่นี่ เออว้าว ครั้งนี้พวกเธอได้บะหมี่เจ๋งไปเลยมีอาได้น้อยมาก แต่ว่าบริตนี่ได้ขนาดกลาง งั้นหมายความว่าจูลี่ได้บะหมี่ที่ใหญ่ยักษ์มโหฬารยินดีด้วย แต่ว่ามาเริ่มที่มีอากัน มีอาตะเกียบคู่นั้นไม่เข้ากับเธอเลยนะ มันใหญ่เกินไปนะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าจะยืมมินิตะเกียบมาจากใคร จูลี่ ฉันขอยืมตะเกียบแท่งเล็กของเธอได้ไหม
No.
ทำไมจะไม่ล่ะ แล้วถ้าฉันให้เงินเธอล่ะ
นี่สำหรับฉันทั้งหมดเลยเหรอ เอาไปสิ แน่นอน
ฉันรู้แล้วว่าเธอต้องตกลงนะ
Okay.
เอาเงินที่เหลือไปด้วยสิ ฉันไม่ต้องการแล้ว โอ้ย เงิน เอาล่ะ ตอนนี้ก็มากินบะหมี่กันได้ ใช่ มันคีบขึ้นมาได้แล้ว โอ้ใช่ อร่อยจังเลยบะหมี่แบบนี้นะ
Are you ready?
บริตนี่ตาเธอแล้ว ฉันได้ความยินดี แต่ว่าจะกินบะหมี่ได้ยังไงด้วยตะเกียบแท่งใหญ่แบบนี้นะ แถมฉันไม่รู้วิธีใช้มันด้วยซ้ำมันยากมาก มันถูกสร้างมาเพื่อยักษ์หรือไงกัน เอาละพอกันทีฉันไม่ต้องการไม้แท่งนี้แล้ว เมื่อกี้เราเกือบไปแล้วอะ จูลี่อย่ามาจับฉันนะ ลองใช้ไม้หนึ่งแท่งกัน แบบนี้มันทำได้แน่ๆเอาล่ะมาลองกันดีกว่า ได้เวลา โอ้สาวๆนี่มันอร่อยเกินบรรยาย สุดยอดไปเลย เป็นบะหมี่ที่อร่อยที่สุดในชีวิตฉัน
Look!
เมื่อกี้มันอร่อยมากๆ ฉันกินหมดแล้ว จูลี่ เธอเริ่มได้ โอ้เย่ฉันหิวมากๆเลย ในที่สุดฉันก็ได้กินบะหมี่สำหรับทั้งปีแล้ว แต่การกินด้วยมือมันไม่ค่อยสุภาพนะสิ แต่ใครจะหยุดฉันล่ะ อะไรกันเนี่ย ฝันร้ายชัดๆ โอ้สาวๆ ฉันหยุดไม่ได้แล้วล่ะ มันอร่อยมากๆเลย ระวังด้วย ยำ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 โอ้ย ฉันเข้ามาอยู่ในถังได้ยังไงกัน
Oh.
เออ โอ้โห ฉันไม่เคยเห็นโดนัทขนาดเล็กเท่านี้มาก่อนเลย
Yes!
แล้วบริตนี่เธอได้อะไรอะ อะไรกันเนี่ย ลูกรักของฉัน ใช่สาวๆ ฉันมีความสุขมากๆเลย แต่ว่าเริ่มที่เธอนะจูลี่ ก็ได้ถึงจะเล็กก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ เฮ้ยหมดแล้ว งั้นตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว เอามาใส่ไว้ที่นิ้วแบบนี้แล้วก็กิน โอ้โดนัทของฉัน ฉันจะรับเอง เอ้ยจูลี่ เธอเอาโดนัทของฉันไปได้ยังไงเอาขึ้นมานะ เธอกินไปตั้งครึ่งหนึ่งนะ เอาล่ะ ยังไงมันก็ยังอร่อยอยู่ดีล่ะ โอ้มันทั้งนุ่มและก็ทั้งหวาน นี่มีอาเริ่มได้แล้วรออะไรอยู่ล่ะ ในที่สุดก็ได้เวลาความสุขของฉันแล้ว ฉันมีส้อมและก็มีดด้วยจะได้ไม่สกปรก เอาล่ะมาลองสักหน่อยกัน โอ้มันอร่อยมากๆเลย งั้นตัดมาอีกชิ้นแล้วก็ลองให้ดีๆ ใช่แล้วมันอร่อยจริงๆ อะไรต้องเร่งฉันทำไมเนี่ย ฉันกำลังมีความสุขนะ สนใจเรื่องของตัวเองดีกว่า ฉันกำลังเพลิดเพลินไปกับโดนัทแสนอร่อยนะ เฮ้ย น่าเบื่อจังเลยมาทำอะไรดีกว่า ฉันไม่ยอมแพ้หรอก มาแต่งหน้ากันดีกว่า ฉันนี่สวยจริงๆ โอ้ย ฉันหลับไปงั้นเหรอ จูลี่ทำอะไรกับฉันเนี่ย ดูนั่นสิ ดูเหมือนมีอาจะกินคำสุดท้ายแล้ว มีอาเหลือแค่ชิ้นสุดท้าย นี่มันอร่อยมากๆเลย ดีกว่าทุกอย่างในชีวิตของฉัน เอาล่ะสาวๆ ฉันคิดว่าในที่สุดเราก็สามารถไปต่อได้แล้วล่ะ อะไรนะ Pringles เล็กขนาดนี้ไม่อยู่จริงๆงั้นเหรอแย่ที่สุดเลย ส่วนฉันได้ขนาดปกติ ส่วนฉันได้ใหญ่มากเลย ไม่ต้องมามองของฉันนะเธอยังมีเจ้าจิ๋วรอเธออยู่รีบกินสิ ก็ได้ แต่ว่าฉันว่ามันต้องอร่อยแน่ๆถึงมันจะเล็กมากก็ตาม แต่เกือบจะมองไม่เห็นเลยเนี่ย นี่มันอร่อยจริงๆด้วย ฉันกินหมดแล้ว นี่ระวังหน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้โทษทีไม่ได้ตั้งใจเอานี่ไปสิ ตอนนี้เธอกินต่อได้แล้ว เร็วเข้า โอ้ใช่ ฉันอยากกินมันฝรั่งทอดมากๆเลย ไม่ได้กินมาเป็นล้านปีแล้ว ว้าว อร่อยจังอะฉันอยากกินให้หมดทุกอย่างเดี๋ยวนี้ แต่ว่าฉันอยากเล่นอะไรสักอย่างนิดหน่อยในสเก็ตบอร์ดวันนี้ นิ้วของฉันสามารถเล่นมันได้ด้วยละคอยดูนะ ตอนนี้มันจะเป็นท่าเด็ดของฉันเองอ๊บได้แล้ว เห็นเปล่าเห็นเปล่าสาวๆ ใช่แล้วเมื่อกี้เจ๋งมาก แต่ส่วนที่เหลือฉันจะกินด้วยมือแบบนี้เลย อร่อยจัง ดีต่อใจบริตนี่แบ่งให้ฉันด้วยสิทำไมต้องแบ่งล่ะไม่มีทางจะกินมันฝรั่งด้วยตัวเองนะ โอ้ใหญ่จังเลย ฉันมีความสุข เอาล่ะเอาล่ะ มาดูกัน โอ้โห มันใหญ่มากใหญ่ที่สุดในชีวิตฉันเลยแถมยังเหมือนพัดด้วย เจ๋งจังเลยได้กระป๋องใหญ่ขนาดนี้นะสาวๆอย่าแม้แต่จะคิดนะฉันไม่แบ่งพวกเธอหรอก ขอพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ฉันอยากกินให้หมดทุกคำในคนเดียว ฉันชอบ Pringles ที่สุดเลย ทุกอย่างมันสุดยอดมากแต่แค่มือเลอะนิดหน่อยต้องรีบปัดออก มันเหมือนมันฝรั่งทอดของฉันเลยอะขนาดเป็นผงนะเนี่ย โอ้โทษทีนะ ฉันเปิดใส่พวกเธอเหรอ เอาล่ะช่างเธอ ตอนนี้มากินต่อกันดีกว่ามีอะไรอยู่ในกระป๋องบ้าง โอ้ไม่นะ ฉันรู้สึกจะมึนแล้ว ไม่ โอ้เธอสบายดีไหมดูเหมือนว่าเธอล้มพวกเขาด้วย Pringles ของตัวเองนะ